ไม่เจอกันนาน
กล้องไหนวะลืมอ่ะ
กล้องนี้สิ
อ๋อ
นี่เราไม่ถ่ายรายการกันนานขนาดนั้นหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ประเด็นของเรานะคะเป็นเรื่องของ
อ่ะ
co-working space นั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่ในประเทศของเรา
อืม
ก่อนหน้านี้จริงๆแล้วก็คือทุกคนรู้สึกว่าการทำงานก็คือทำในออฟฟิศหรือว่าเราไม่เคยตั้งชื่อมันไหมพี่ว่ามันคือ
อืมอืม
co-working space เมื่อก่อนก็ไปแบบรวมตัวทำงานกันในร้านกาแฟบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ซึ่งเราอิจฉาเด็กมหาลัยยุคนี้มากเลยนะหมายถึงยุคเราไม่มีอ่ะแล้วพี่เคยไปถ่ายรายการตีท้ายครัวแล้วไปหมอพี่คะเป็น
ไม่มี
co-working space แก มันมีสิ่งนี้ในประเทศอ่ะแบบเออตื่นเต้นแล้วมีความรู้สึกว่าถ้าสมัยเราเป็นนักศึกษามหาลัยมันคง สนุกอ่ะ
คงง่ายขึ้นด้วยเพราะว่าเมื่อ่ก่อนอ่ะมันคือการที่จะต้องไปสุมกันอยู่บ้านใครสักคน
ใช ใช่
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คงไม่มีบ้านใครที่อยากให้เข้าไปสุมในบ้านใครสักคน
ไม่สามา รถ
คือทุกคนก็มีความเป็นห่วงในเรื่องของโควิดแหละ
จริง
เพราะฉะนั้นเนี่ย co-working space มันเลยเหมือนเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ขึ้นมาถ้าใครอาจจะยังใหม่กับ co-working space นะคะ อธิบายนิดนึงว่ามันเป็นพื้นที่แบบที่เราสามารถไปจ่ายเงิน หรือว่าบางทีก็ฟรีตามห้างสรรพสินค้าร้านหนังสือ หรือว่าบางทีเนี่ยเขาตั้งขึ้นมาเป็น co-working space เลย
อืม
ก็คือมาใช้พื้นที่ร่วมกันในการประชุมในการคุยงานในการเรียนหนังสือในการทำอะไรต่างๆ
อืม
ก็ตรงนี้ก็คือ co-working space
หรืออย่างร้านกาแฟบางร้านเขาก็จะมีห้องประชุมกั้นไว้ให้สำหรับที่ซึ่งอันนั้นน่ะไม่ใช่ว่านึกอยากจะเข้าไปก็เข้าไปเนาะก็ควรจะต้องมีการจองทำการจองเวลาไว้ด้วยเพราะบางทีก็มีคนที่เขาต้องการไปใช้พื้นที่ตรงนั้นเช่นกัน
ใช่ ใช่ คือจริงๆแล้วควรจะสอบถามในแต่ละที่นะคะ เพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ย co-working space แต่ละแบบเนี่ยมันก็มีกฎกติกามารยาทที่แตกต่างกันไป บางที่เขาก็อ่ะมากันบางห้องต้องจำกัดว่าได้กี่คน คือหมายถึงต้องกี่คนขึ้นไปถึงจะใช้ห้องนี้ได้ไม่ใช่อยู่ดีๆเธอเป็น
หนึ่งเดียวคนนี้
หนึ่งเดียวคนนี้แล้วฉันอยากจะมี co-working space อยู่คนเดียว
เป็นโต๊ะประชุมที่แบบว่า capacity 12
ประชุมกับใครก่อน <laughs> แล้วคือที่เหลือที่มา12คือนั่งรออยู่ข้างนอก
เป็น เพื่อนทิพย์
<laughs> เนี่ยเช็คก่อนจองไหมหรือ walk in ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มใหญ่เอาจริงๆแล้วจองก่อนล่วงหน้าก็ดีหรือบางที่อ่ะเขามีอย่างนี้เลยนะพี่เป็นเหมือนแบบให้เช่าเป็นรายเดือน
ใช่ อ๋อเหรอเออรายเดือนพี่ไม่รู้
ใช่มีค่ะคือเป็นลักษณะเหมือนแบบอ่ะเธอไม่มีออฟฟิศใช่ไหมเธอไม่มีตึกเธอไม่มีนู่นนั่นนี่ที่เป็นที่อยู่เขาก็จะมีให้เช่าเป็นรายเดือนสำหรับการที่เหมือนเป็นออฟฟิศของเราอะทีเนี้ยส่วนใหญ่อะหลายๆที่มันจะมีลักษณะแบบนี้ไม่จองก็มีแต่มันเป็นลักษณะเหมือน first come first serve ก็คือมาก่อนมาถึงก่อนได้เลือกที่นั่งก่อน
อ่า อ่า
ทีเนี้ยไม่ได้หมายความว่าแบบมาก่อนก็เลยกรอบเอาไว้ทั้ง
โซนนั้นโซนนิ่ง
จองไว้ทั้งหมดทั้งห้องนี้เลยที่จุได้15คนเพื่อนมา3คน
ท่วน อืม
อันนี้น่าเกลียดนะ
จริง
อย่างเงี้ย
เอาเท่าที่ เท่าที่ใช้นะคือมันก็อย่างที่บอกอะห้องประชุมอะคือตอนแรกก็
อืม
มาคนมาสักสองคน ก็ดีเนาะก็นั่งไปสักพัก ย้ายไปโต๊ะประชุมมะ
เห็นไม่มีคนเห็นไม่มีคน
ย้ายทำไมเห็นว่าไม่มีคนย้ายทำไม
คือ
ก็ไม่ใช้ดีกว่า
feeling เหมือนย้ายเองโดยที่ไม่สอบถามอะไรเขาอะเอาจริงๆแล้วการย้ายไปในโต๊ะที่ใหญ่ขึ้นทำได้ไหมทำได้แต่แค่ว่าคุณ
อ่า
ใจเขาใจเราสอบถามในบริเวณนั้นเจ้าของสถานที่ด้วยว่าเอ้ยโทษนะคะไม่ทราบว่าวันนี้มีใครมาจองเพิ่มอีกไหมคะถ้าไม่มีเราขอย้ายไปโต๊ะประชุมได้ไหมคะคือมีการสอบถามหน่อยไม่ใช่คิดเอาเองเหมาเอาเองว่าโอ๊ยไม่มีใครมาหรอกวันนี้โอ๊ยวันนี้วันหยุดไม่มีใครมาเหมาเอง
อ่า คิดเองคิดเอง
เอออเองเก่งอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเขามาเราก็จะกลายเป็นแบบอีหลักอีเหลือกันไงถูกไหมเราก็อาจจะมีความบางคนก็จะมีความเสียหน้าว่ามา
แล้วคือทุกวันเนี้ยที่พูดจริงๆนะอะไรที่ละเว้นการปะทะหรือการต้องพูดคุยกันเราไม่รู้เลยว่าอีกคนนึงจะมาด้วยอารมณ์ไหนอะนึกออกปะเพราะฉะนั้นถ้าลดการเผชิญหน้ากันได้อะลดเถอะจริงๆคือแบบบางทีพอมาแล้วเขาก็แบบขอโทษนะครับจองไว้อ้าวแต่มันอีก15นาทีนี่คะอ้าวอันนี้ก็เป็นเรื่องแล้วนะแต่เขาจะตีเราไม่รู้เลยอะอะไรที่ลดการเผชิญหน้ากันได้ก็ลดละเลี่ยงไปก่อนนึกออกปะ
ได้ดี ถูก อืม ก็ตีกันได้นะ เราก็ใจร่มๆไว้ก่อนนะคะร่วมถึงเรื่องของเวลาด้วยนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าจองไว้3ชั่วโมงก็ใช้3ชั่วโมงอย่าอ้อยอิ่งคือ2ชั่วโมงกว่าก็ต้องเริ่มเก็บของแล้วนะถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบใช้เวลานิดนึงอาจจะมีการติดตั้งคอมพิวเตอร์กาแฟ
ใช อืม อ่า โปรเจคเตอร์อะไรเงี้ยก็ใช้เวลานะ
เออ ฉันชอบแบบ เออคือถ้าจะต้องเก็บข้าวของอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบ3ชั่วโมงสมมุติจองไว้เที่ยงถึงบ่าย3บ่าย2:55ค่อยมาเริ่มเก็บของอย่างเงี้ย
หรือเก็บบ่ายสามเพราะว่าจองถึงบ่ายสาม
เผื่อเวลานิดนิดเดียว
คือคนที่เขามาต่อเราอะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเริ่มตรงบ่ายสามเหมือนกันเนาะโดยมารยาทแล้วมันก็ควรจะเป็นเช่นนั้นนะคะ
ถูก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  ค่ะ ทีเนี้ยถ้าจะไปอ่ะ co-working space ส่วนใหญ่เนี่ยบางที่เขาก็อาจจะมีอุปกรณ์เสริมให้เราได้บ้างแบบประเภทที่ชาร์จแบตนู่นนั่นนี่แต่จะให้ดีตอนนี้อย่าหยิบยืมอย่าจับต้องข้าวของของใครเลยเอาของเราไปเถอะนะคะคือถ้าเกิดรู้ว่าการที่จะมาใช้
จริงอย่า
co-working space เนี่ยคุณต้องใช้อะไรบ้างคุณก็จัดเตรียมเหมือนจัดกระเป๋าไปโรงเรียนน่ะนึกออกไหมเตรียมไปให้พร้อมปากกาลิควิดกระดาษโน้ตที่ชาร์จแบตอะไรต่างๆเพราะว่าลดการที่เราจะต้องไปแชร์ของกับคนอื่นจะดีกว่า
ใช่ สิ่งเหล่านี้มันมีเชื้อโรคเยอะมากจริงๆและในยุคที่เราอยู่ในโลกของโรคระบาดอะ
คีย์บอร์ด
ใช่
คือ
โทรศัพท์อะโทรศัพท์มือถือล้างกันบ้างหรือเปล่า
คีย์บอร์ดอะนะ
คีย์บอร์ดอะนะ
โดยเฉพาะที่ออฟฟิศอะ มันเป็นสถานที่ที่แบบเก็บตกเชื้อโรคได้ดีที่สุดเลยอะ
ใช่แล้วบางทีส่วนใหญ่ก็คือพูดคุยไปด้วยน้ำลายก็กระเด็นลงไปด้วยช่วง
ใช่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 เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆ คนข้างตัวเราอ่ะ พาคีย์บอร์ดไปเองนะ
ใช
นางมี่คีย์บอร์ดของนางเล็กๆ ซื้อมา portable เสียบได้หรือว่าบลูทูธใดๆนางก็จะพาคีย์บอร์ดของนางไป
อืม ใช่จงมีคีย์บอร์ดเป็นของตน
นางก็พากลับ ในกรณีที่ไปคนเดียวอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ พยายามเลือกพื้นที่ที่มันเหมาะสมกับตัวเอง แล้วก็เราเคยเห็นเยอะเหมือนกันที่บางคนไปคนเดียวจริง แต่ว่าแผ่แบบ คอมกระดาษโน้ตสมุดนี่หนังสือแม่ปาตาปุ๊บปิ๊บปิ๊บ แผ่ซ่านมากจริงๆแผ่ซ่าน
แผ่ซ่านเหรอ ซึ่งจริงๆถ้ามันไม่มีคนเป็นช่วงว่างๆเขาก็คงไม่ว่าอะไรหรอก
ใช
แต่ว่าถ้าเริ่มเห็นว่าเฮ้ยคนเริ่มมาเริ่มมีแบบ
่
rush hour ในการที่คนเข้ามาใช้เยอะๆอ่ะก็หุบลงมานิดหนึ่ง
กรอบกรอบ <laughs> ชอบการแบบหุบพัด
เนาะ หุบค่ะ
นะคะ มาไว้ที่ใกล้ๆเรานะคะ
นะ
มันจะได้ไม่กินที่ของคนอื่น เพราะว่าจริงๆแล้วเราคุยกันว่ามันก็คือเหมือนต่อให้มันเป็น co-working space แต่ว่าทุกคนน่ะมันมีพื้นที่ของตัวเอง มันมี space ของตัวเอง สี่เหลี่ยมของเราถูก
ใช่
ไหม
ให้ขีดเส้นใต้คำว่า space
เราควรจะต้องแบบ มีเคารพ
เว้นระยะให้คนอื่นด้วย
space ของคนอื่นด้วยนะคะของ
ใช่ เช่นถ้าสมมติว่าเดินเข้าไปแล้วมีโต๊ะอยู่ตรงนู้น
อืม
ที่อื่นว่างเราก็เอาตนไปไว้ตรงนี้ไม่ต้องเอาตนไปหายใจรดเขาอยู่ตรงนั้นนึกออกมาบางทีแบบ
อืม หายใจรถเขาอยู่ตรงนั้นว่ะ
ให้สเปซกันและกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนไอ้พวกอุปกรณ์แบบส่วนกลาง มันจะมีอย่างนี้
อ่ะ
มันจะมีความปรินเตอร์ซึ่งแต่ละที่บางที่เขาก็แบบปริ้นฟรีได้กี่แผ่น หรือว่าที่คิดเงินแผ่นละเท่าไหร่อะไรต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
คือถ้าเกิดจะต้องไปใช้เนี่ยนะ สอบถามวิธีการใช้
หรือถ้าเราจะปริ้นออกมาเป็น proposal 280 หน้าให้แจ้งก่อน
<laughs> เอาพากระดาษไปเองหรือไหมหรือไง
หรืออะไรจะซื้อรับอนุหนุนคะว่าพี่รบกวนขอซื้อ A4 สักหนึ่ง
รีม
เออสักหน่อยแล้วก็แจ้งไว้ว่าพี่จะใช้เวลาในการปริ้นสักประมาณหนึ่งนะคะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีคิดตังค์เพิ่มไหมอะไรยังไง
เอ
เพราะว่าต้องใช้หมึกเขา
อ ค่าห มึกอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้อง
ถูก
offer บ้างเนาะ
พี่ 280 หน้าหนูว่าหนูซื้อปรินเตอร์ดีกว่า เมื่อใช้อุปกรณ์ส่วนกลางอย่าใช้นานเหมือนยกมาเองจากที่บ้าน ให้ดูด้วยว่ามีคนอื่นใช้อยู่หรือไม่ รอใช้อยู่หรือไม่
ถ้าจะพูดถึงยิมก็คือใช้เสร็จแล้วช่วยเก็บเข้าที่ด้วย
เออ
เนาะ นู่นอยู่นู่น
อยู่นู่น
เอ๊ะฉันจำได้ว่าเออ
เดินสะดุดด้วย
อะไรนะมันควรจะอยู่ตรงนี้ไม่จ้ะ
<laughs> จริง
หยิบอะไรไปจากตรงไหนเอากลับมาเก็บที่เดิมใช้เมื่อใช้เสร็จแล้วเอากลับมาเก็บ
อืม อืม
เนาะไม่ใช่แบบ เหมือนน้ำผึ้ง after you อ่ะอย่าเอาไปไว้ที่โต๊ะไว้คนอื่นก็ต้องกินคนอื่นต้องราดเหมือนกันนะ
<laughs> เกลียดการแบบใช้ reference เป็นน้ำผึ้ง After You อยากกิน After You เลยแม่
เอออยากกินเนาะ
แรงตรงนี้แหละ อ๋อ อันนี้น่ากลัวอีกอย่างหนึ่ง เนียน ใช้ของส่วนกลาง
ฉันเคยเป็นเหมือนกันในส่วนของปรินเตอร์ในช่วงที่ไม่เซียนคอมพิวเตอร์พอเริ่มปรินเตอร์เริ่มเสียฉันก็
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันฉันไม่ได้ปริ้น
ฉันเคยทำอันนี้ฉันผิดฉันเคยทำฉันขอโทษ
ไม่เอานะยกมือบอกเขาก็ได้คือบางทีการขัดข้องหรือการพังการเสียถ้ามันเกิดขึ้นน่ะเราก็ควรจะแจ้งให้เขาทราบ นะบอกเขาไปเถอะเขาคงไม่ได้ทำอะไรเรา
แจ้งถ้าแบบกลัวกลัวจริงๆก็บอกขอโทษนะคะปรินเตอร์เสียเหมือนคนก่อนหน้าที่ทำ
<laughs> ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
ไม่มีใครรู้หรอกเหมือนเวลา
ไม่มีใครรู้หรอกว่ะ เอียงวะ
ส้วมเต็มเพราะเราอะเราจะบอกว่าเพราะเราอะไม่ใช่ขี้เราค่ะขี้คนอื่นขี้คนก่อนหน้านี่เดินเข้ามาแล้วเป็นอย่างนี้เปิดมาตกใจมาก
โทษทีค่ะพอดีท้องผูกนิดนึงก็เลยทำส้วมเต็มอย่างเงี้ยหรอ
เออใครจะพูดอย่างเงี้ยก็บอกว่าขอโทษนะคะคนก่อนหน้าคือเข้ามา
ปะท่อ เป็นสตรีมีคลาสแหละดูออก
บางที
พี่อันนี้หนูเลย
อะว่า
ทำงานทำงานไปแล้วง่วงนอน <laughs> ฟุบหลับที่โต๊ะ <laughs> มันเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะเวลานั่งอ่านหนังสือ
อ่ะพี่พูดจริงๆ co-working space อะ main หลักก็คือไปนอนเว้ย
ก็ถูก
<laughs> เหมือนเข้าห้องสมุดอะสมัยมหาลัยไปอ่านหนังสืออะพูดจริงๆไม่มี
อ่ะอันนี้ก็ใช่แต่ฟุบหลับที่โต๊ะไม่มีใครว่าอย่าลากเก้าอี้มาต่อกันเป็นที่นอนเลยแม่อันนั้น
ทางอะ เออเพราะคนอื่นต้องใช้เก้าอี้ถ้าอยากนอนยาวให้นอนพื้นไปเลยเว้ย
<laughs> นอนใต้โต๊ะ
เออให้นอนพื้นไปเลย
รู้ตัวอีกทีเดินมานั่งปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยเหรอ
เอ๊ะ
เอ๊ะนี่คนอย่างเงี้ยเออคือแบบบางคนน่ะลากมาต่อกันอย่างแบบ จริงจังเลยอะ
อืมอืม
ใจเย็นๆนิดนึง
แต่บางที่เขาก็มีที่เหมือนแบบ bean bag หรืออะไรอย่างงี้เขาก็มีแบบเขาก็มีโซนให้นอน
ใช่ใช่ หรือเป็นเก้าอี้นวดนอนอะไรก็ว่าไป
เออถ้ามันมีโซนถึงขั้นให้นอนจริงๆให้นอนเฉยๆไม่ต้องชวนใครไปนอน จริงๆอันเนี้ยพี่ก็ต้องขอเลยบางทีคนอื่นมันกระอักกระอ่วนใจอะไรเงี้ย
<laughs> เออ ไม่ไม่ไปมู
เออ
อย่างเงี้ยนะ
อันนั้นต้องเป็นสิ่งปลูกสร้างอื่นละไม่ใช่ co-working ละเออถ้าจะ co กันขนาดนั้นต้องไปที่อื่น
สิ่งปลูกสร้างอื่น <laughs> ของกินเนี่ยก็คือเช็คก่อนเขาไม่ได้ให้เอาเข้าทุกที่ทุก co-working space นะ
ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะมีแบบร้านอาหารกึ่งคาเฟ่ซึ่งเป็นทางออกเขาก็จะขออนุญาตว่าขออนุญาตไม่ให้เอาอาหาร
จากข้างนอก
ข้างนอกเข้ามาแต่เขาก็หาทางออกไว้ให้ซึ่งส่วนใหญ่อะเรารู้สึกว่าเมนูอะมันก็จะเป็นเมนูที่ไม่มีกลิ่น
อ่ะถูก
นึกออกไหม
คือเขาป้องกันการที่คุณจะเอาผัดสตอราดข้าวเข้าไปรับประทานใน co-working space นั่นแหละ
หรือข้าวเหนียวทุเรียน
เอ๊ะหรืออยากกินผัดสตอวะที่พูดออกมาเนี่ย
เออ
<laughs> ยังไง
กะเพราปลาหมึก
กะเพราปลาหมึก
ข้าวเหนียวทุเรียน
เขียวหวานเนื้อน่องลาย
อันนี้หิวแหละ
อ๋อดูออกนะ
เออนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูในเรื่องกฎกติกามารยาทเรื่องการให้เอาอาหารเครื่องดื่มข้างนอกเข้าไปหรือเปล่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยถ้าไม่ให้แล้วเขามีของเขาบริการแล้วอาจจะเป็นแบบ
ก็ใช้ของเขา
เขาอาจจะไม่ได้คิดสตังค่าใช้ co-working space นะ
เออบางที่
เราก็ อุดหนุนกาแฟอะไรเขานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็คือให้ซื้อกาแฟซื้ออาหาร
อืม
snack ต่างๆจากเขาแล้วก็คุณก็สามารถใช้ได้ก็ขอให้ช่วยอุดหนุนเขาด้วยนะเขาจะได้มีที่ทำงานให้เราทำงานต่อไปแต่ถ้าที่ไหนอนุญาตให้เอาของกินเข้ามาอันเนี้ยความรับผิดชอบและมารยาท
อืม
เขาไม่มีกฎกติกาในการเอาอาหารเข้าไปมารยาทอยู่ที่เราก็คือ เอาเล็กๆน้อยๆไม่มีกลิ่น
อย่างที่บอกกะเพราปลาหมึกและผัดสตออาจจะไม่ใช่ทางออกใน co-working space
ไส้กรอกอีสานและส้มตำปลาร้าต้องกินข้างนอกไม่งั้นโต๊ะข้างๆหิว
<laughs> อันนี้คือบาปเหมือนกันเพราะว่าคุณทำให้คนข้างๆหิวแล้วเขาไม่สามารถหาทางออกได้
ใช่เขาต้องทำงานเขากำลังมี deadline เขาก็ต้องวิ่งออกมาหาส้มตำกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็
จริงๆ
ไม่ควรแหละ
อันนี้หนูมีปัญหาหนูมีข้อหนึ่ง
เนาะ ว่ามาว่ามา
หนูไม่มีปัญหากับกลิ่นหนูมีปัญหากับเสียง นั่นก็คือหนมกรุบกรอบ
อ่ะเนี่ยคุณพี่คะคุณพี่บอกไม่ให้หนูเอาอาหารเข้าไปหนูก็เอาแบบว่าขนมถุงๆเข้ามาแล้วคุณพี่จะเอาไงกับหนูนักหนาคะ
ขอความกรุณา กินเบาๆนิดเดียว
อยากกินมาก
อยากกินด้วยเหมือนเดิมเรื่องมันคือเรื่องเดิมเลยพี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยพี่หิว
ได้ยินเสียงอะไรทอดกรอบแล้ว ขนมถุงมันเป็นโรคติดต่อคือถ้าใครกินเราต้องกินด้วยเว้ย
ใช่เราจะรู้สึกว่าโอ๊ย
ไม่ได้ อ่ะ
อยากกินด้วยอ่ะ
อ่ะนะหรือไม่งั้นก็แบบไปนั่งไกลๆนิดนึงไกลๆว่า
นะ หนูเจอคนแบบนี้ เคี้ยวน้ำแข็ง
เพื่อนสนิท
ทั้งแก้ว
เพื่อนสนิทเลยอ่ะเป็น
คือเคี้ยวนิดหน่อยไม่ผิดพี่ก็ทำแต่คือเหมือนแบบเคี้ยวไปเรื่อยๆ
เออสงสารพี่อะพี่เสียวฟันเลยอ่ะเวลา
<laughs> แบบน้องน้องมันเย็นอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือมันโอ้โหพี่มันแล้วมันเป็นน้ำแข็งแบบน้ำแข็ง
ก้อนแบบเบาๆที่มันแบบกรุบ
ก้อนอะ ที่มันแบบบางๆอะแล้วมันแบบกรอบกรอบกรอบ
เฮ้ยสงสารคนเคี้ยวไม่ได้ด้วยเว้ย
เออ
มันเป็นอะไรที่พี่เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่เพลินมากเว้ย
จริง เพลินมากพี่ก็ชอบทำแต่ว่าขอร้องว่าทำพอประมาณอย่าทำทั้งแก้ว โอเคปะ
มันยากมันหยุดยากหรือแบบไปทำตรงไหนที่มันไม่ใช่
เคลียร์กันก่อน พี่
co-working space เข้าห้องน้ำไปเลยก็ได้ไปนั่งในห้องน้ำก็ได้ขอร้องอ่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนอกเหนือจากการกินที่มีเสียงก็คือการใช้เสียงของท่านเนี่ยแหละ
พี่พูดจริงๆนะพี่ยอมแพ้ละ
อืม
เรื่องเนี้ยพี่ยอมแพ้ละพี่ไม่พูดละ คือไม่มันไม่มีทางหายไปจากสังคมนี้เว้ย
เราพูดมาตั้งแต่ F1 อ่ะ
ไม่มีทางคือทุกคนก็จะมีคนที่เปิดฟังเพลงหรือว่า FaceTime หรือว่าดูคลิป
โดยเปิด speaker
เผื่อแผ่ทุกคนในที่สาธารณะอยู่ดีเพราะฉะนั้นพี่ขอให้ดิวเป็นเคสเคสไปเลยใครอยากทำอะไรทำใครอยากไปดิวไป
อยากจะตีกันเชิญ
ล่าสุดเจอในรถแบบรถที่ขึ้นลงจากเครื่องบินแล้ว มาใน terminal อ่ะ
มันเป็นรถที่เงียบมากเลยนะพี่
คือกูจะเต้นแล้วไหนๆกูก็เกาะเสาอยู่กูเปิดเพลงกูเต้นเลยเอามา อย่างเงี้ย ไม่รู้ทำไงแล้ว งงมากเออเอาได้
เขาฟังเพลงเหรอ
เขาฟังเพลง
แล้วเขาฟังใส่หูฟังมะ
ไม่
เขาเปิด speaker
เขาเป็นดีเจ ไอ้นี่เกาะเสาอยู่เอามา เงี้ยยังไงอะ
เงี้ยเหรอ ก็ได้เหรอ
ไม่รู้จะทำยังไงละ
เฮ้ยจั่วได้นี่จั่วได้
พี่ถึงบอกว่าพี่ก็คือพี่จั่วได้พี่คือพี่ถือว่าพี่สิ้นหวังกับเรื่องนี้ไปแล้ว
โอเค
โอเค
ในเมื่อพี่สิ้นหวังเราก็ ต้องปล่อยไป ตามนั้น โอเค สุดท้ายการเก็บกวาดเมื่อกี้เราบอกแล้วนะคะ เวลาที่คุณเช่าเอาไว้เนี่ย หรือว่าจะคิดจะใช้บริเวณนั้นเนี่ย
ใช่
มันจะหมดลงเก็บให้เสร็จ นอกเหนือจากนั้นเก็บให้สะอาดด้วย เวลาจะกินอะไรหรือแบบทำอะไร ถ้ามันมีถาดมายกมา เราจะไปแล้วเรามีแก่ใจนิดเดียวยกกลับไปคืนที่เคาน์เตอร์ หรือบางที่เขามีที่จัดเอาไว้ให้ไปเททิ้ง เอาถาดไปเก็บหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เราเก็บเหล่านั้นด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกโควิดตอนนี้มันไม่มีใครอยากจะจับอะไรของคนอื่นน่ะ
เศษทิชชู่ หรือหลอดที่เพิ่งออกมาจากปากอะไรเงี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะต้องมีใครมาเก็บตามหลังเราเลย
เราไม่อยากจับฉันใดคนอื่นเขาก็ไม่อยากจับฉันนั้นเพราะ
ก็เขาก็ใส่ถุงมือไงคะ เนี่ยเป็นการถอนหายใจที่เข้าใจกันได้ดีก็ได้แต่ว่าถ้าแบบสักหน่อยมันก็ดีกับตัวเรานึกออกปะแล้วก็ดีกับคนอื่นอย่างในช่วงที่มันมีโรคระบาดต่างๆเหล่านี้
จริง
save กันและกันให้มากๆนะคะห่
ใช
รือถ้าเป็นสายซุ่มซ่ามนางเอกเกาหลีเหมือนพี่ก็คือไม่ว่าจะสั่งอะไรก็คือหกลาด
<laughs> เออ <laughs>
ก็ให้มองหาไว้เลยว่าแม่บ้านอยู่ตรงไหนเข้าไปแล้วเอ้ยทิชชู่เอามาวางไว้ใกล้ๆตนนิดหนึ่ง
อานิดหนึ่งนะคะจะได้แบบเก็บทำความสะอาดสักนิดหนึ่งเพราะว่าใจเขาใจเราเนาะอย่างที่บอกอะคำว่า
เนาะ
co-working space คือมันไม่ใช่ของคุณคนเดียวเพราะฉะนั้นมีน้ำใจเผื่อแผ่คนอื่นนิดหนึ่ง่นะในทุกๆเรื่องนะคะเราจะได้ใช้
ใช ถูกต้อง
co-working space อย่างมีความสุขแล้วเราก็ไม่ต้องไปเช่าตึกมาเป็นออฟฟิศให้เหนื่อย
ใช่แต่เราเชื่อเลยว่าเรื่องราวของ topic เนี้ยต้องมีคนมีประสบการณ์เยอะมาก
มันต้องมีเด็ดๆแน่เลยอะ
เล่าให้ฟังหน่อยอยากฟัง
อยากรู้ว่าช่วงนี้
เออขอคอมเมนต์
คอมเมนต์ดูแบบดูเงียบๆนะคิดถึง
เออเล่าให้ฟังหน่อย
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe สตรีมีคลาสด้วยนะคะ วันนี้สองพี่ขอไป working space ที่บ้านพี่จ๋าก่อน
จ้ะ
นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ